สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยออกแถลงการระบุว่าตามที่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจนครบาล ห้า แถลงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีพบสติ๊กเกอร์ดาวสีเขียวและตัวอักษรภาษาอังกฤษ บี ที่หน้ารถบรรทุกซึ่งเกิดอุบัติเหตุตกท่อกลางถนนปากซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ ว่าการตรวจสอบของจเรตำรวจแห่งชาติไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์ส่วนการสอบสวนของตำรวจนครบาล ห้า ได้มีการอ้างในแถลงข่าวว่าประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยได้ยืนยันการให้ข้อมูลกับตำรวจว่าสหพันธ์ไม่เคยได้รับการร้องเรียนเรื่องส่วยสติกเกอร์รูปดาวสีเขียวหรืออักษรตัว บี ดังกล่าวแต่อย่างใด จากคำแถลงดังกล่าวทำให้ประชาชนอาจเข้าใจผิดคิดว่าสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยยืนยันว่าสติกเกอร์ดังกล่าวไม่ใช่สัญลักษณ์ส่วยซึ่งในเรื่องนี้ข้อเท็จจริงตำรวจได้นำข้อมูลเพียงส่วนเดียวมาแถลงเพื่อประโยชน์ของผู้ถูกกล่าวหาและเจ้าหน้าที่ทั้งที่ความจริงการให้ข้อมูลดังกล่าวทางสหพันธ์ได้ยืนยันชัดเจนว่าได้รับการร้องเรียนเรื่องการขายสติกเกอร์เพื่อบรรทุกน้ำหนักเกินเป็นเครือข่ายใหญ่ที่สามารถวิ่งรถได้ทั่วประเทศไทย เป็นการขายสติกเกอร์ที่มีหน่วยงานหลายภาคส่วนที่รับผิดชอบเข้ามาเกี่ยวข้อง พร้อมทั้งยังให้ข้อมูลว่ากรณีนี้เป็นส่วยเฉพาะบริษัทที่เคลียร์เฉพาะพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการวิ่งรถในการทำงานซึ่งก่อให้เกิดการกระทำผิดกฎหมายอาทิบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนดได้วิ่งรถเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดได้ สามารถดูจากสภาพรถที่ผิดกฎหมายเช่นไฟด้านหน้ารถและความผิดกฎหมายอื่นๆดังนั้นที่มีการกล่าวอ้างข้อมูลว่าสหพันธ์ไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับสติกเกอร์ลักษณะนี้ไม่ถือเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมเข้าใจได้ว่าสติกเกอร์ดังกล่าวไม่ใช่สัญลักษณ์ส่วยเพียงเพราะไม่เคยมีใครร้องเรียนรวมทั้งอาจทำให้สังคมเข้าใจได้ว่าส่วยสติกเกอร์ไม่มีแล้วในประเทศไทย ทั้งที่ยังคงมีอยู่ทั้งในรูปแบบสติกเกอร์และในรูปแบบส่งลายแจ้งทะเบียน ทั้งนี้สหพันธ์เป็นเพียงผู้แจ้งเบาะแสในเบื้องต้นในส่วนของหลักฐานและข้อมูลเชิงลึกเป็นเรื่องที่ทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ